นี่ครับมอง
มอบเลยลุงเหน่งมอบเลย
ครับพ่อครับ
<laughs> สาธุ ค่ะ สาธุค่ะ ไม่ได้
โอ้
ดูทุกวันเลยเอ้
ขอบคุณครับ
ยเราฝั่งตรงข้าม จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
โอ้
เราก็เลยจะอัญเชิญหลวงพ่อพุทธชินราชไปขึ้นบ้านใหม่ให้เป็นสิริมงคล
ครับ
พร้อมคำพร อันสวยงามอันเป็นมงคลพร้อมปัจจัย <laughs> ในซองนี้ให้ลูกค้าด้วย
แล้วก็ดูชุดคุณแม่ด้วยค่ะ
เต็มยศครับวันนี้เต็มยศ
ป่าเดี๋ยวเราไปกันอยู่ตรงข้ามนี่เองค่ะ
ไป
ไปได้เลยเหรอคะ
ค่ะเดินเนี่ยตรงข้ามค่ะ
อ๋อหลังนี้นี่เอง
เดี๋ยวจะพาเมรีวิวว่าหลังนี้ยังไม่ได้ขาย3.2 ล้าน
อืม โอ้โห
ให้ลูกค้าเอารถเข้าไปจอดในบ้านได้ หลัง
อ๋อ
ที่จะขายเนี่ย สามารถ
ที่เรามาเมื่อวานใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไม่ได้เข้าไปดูเดี๋ยวจะพาไปเข้าไปดู
อืม
หลังนี้80 ตารางวา
ครับ
3.2 ล้านจอดรถได้หลายคันเห็นไหม
ติดถนนใหญ่ด้วย
รถเข้าไปจอดเต็ม
<laughs>
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลานชายที่เป็นนักกีฬาอยู่โคราชอะค่ะ <laughs> มาเมื่อไหร่ลูก
โอ้
เหรอ กลับเมื่อไหร่อะลูก ไปหาเจ้าของบ้านกัน
เออ อ๋อหลังนี้เหรอครับ
หลังนี้ค่ะ
อ๋อหลังนี้ก็
เจ้าของเขาทำบุญบ้านขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ เอาเงินเอาทองมาให้เอาสิ่งที่เป็นมงคลมาให้ค่ะ
โอ้
เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ยเอาเงินเอาทองมากองให้ที่บ้านเจ้าของบ้านอยู่ไหมเจ้าข้าเอ๋ย <laughs> มีเงินไหลมากองมีทองไหลมา มีสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาให้นี่ที่บ้านแล้วเจ้าข้าเอ๋ยเจ้าของบ้านอยู่ไหมคะ อยู่เหรอคะเอามารับเงินรับทองนะครับ
โอ้นี่ ครับ
ก็ขอให้บ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแข็งแรงขอให้บุญรักษาให้เทวดาคุ้มครองให้บ้านหลังนี้มีแต่ทรัพย์สินเนืองนองให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาให้บ้านนี้มีแต่เงินทองงอกเงยเหมือนถั่วเหมือนงาปฏิทิลาภาพระวันตุเต
สาธุ
ค่ะรับซอง
นี่ครับมอง
มอบเลยลุงเหน่งมอบเลย
ครับพ่อนะครับ
<laughs> สาธุ
ทันไหมเมย์
ขอบคุณมากนะลูกให้รวยๆเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ครับ ครับ
ลูกค้ามาจากจังหวัดพิจิตรแต่ว่ายังได้มาซื้อบ้านเรา
โอ้
มาดูแลโครงการเราอย่างดีเลย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ MAYDAY STORY ค่ะ <laughs> ค่ะถ่ายวิดีโอชมบ้านอันสวยงามค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อมีน้ำตกเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่เมืองสองแควเรานะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs>
มีแอร์ด้วย
พอดีมีงานกฐินพร้อมกันหลายงานค่ะคุณแม่วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยก็เลย เขาทอด 10:30แล้วก็วันนี้ตั้ง8วัด <laughs> ค่ะก็ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
เดเป็น FC อยู่นะ
ไม่ได้
โอ้
ดูทุกวันเลย
ขอบคุณครับ
เอ้ ยมี
บ้านลุงพลไงดูประจำ
ครับผมครับ
อันนี้ของจริง
ใช่ดูประจำดูทุกวันเลย
ดูทุกวันเลยเหรอครับแม่โอ้ครับ
ใช่ เมเดย์
ครับขอบคุณนะครับ
ทุกคนเลยค่ะ
ครับผม พอดีมาเยี่ยมแม่นกน้อยครับผม
ค่ะ
อ๋อคุณแม่นกน้อย
ครับ
อันนี้จะ
ร้องเพลงเสียงดี
<laughs> นะให้แม่ร้องเพลงเก่งนี่
ทอดกฐินดูทุกวัดเลย
ครับ
สาธุค่ะ
ยังไม่กลับใช่ไหมที่มาพิโลก
ก็ว่าจะกลับพรุ่งนี้มั้งฮะ
ยังกับพรุ่งนี้ครับผมกับพรุ่งนี้
ค่ะ
มาพิโลกกี่คืนอ่ะ
ครับผม ผมนอน2 คืนครับ
เมื่อวานนี้ก็ดูอยู่
ค่ะ
ที่ไปวัดอะไรวัดหยกวัดเขาสมอ
ครับผม
ขอสแมั
แคใช่ไหมเออเมื่อวานก็ดู
สมองครับ
ของน้องน้อย29วัดอะค่ะ
ครับแม่ <laughs>
พี่นกน้อยก็เสียงดี
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ
ครับ
สาธุค่ะคุณยายสาธุค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ
ครับแม่
ค่ะ
น้อยแล้วใช่ไหม
นาน <laughs> ครับ อ๋อนี่ ครับแม่
หลังนี้พร้อมขายนะคะ
อืม
แต่ก็บอกให้ลูกค้าทำบุญบ้านวันนี้บอกเอารถเข้าไปจอดได้ ให้รู้ได้เลยว่าหลังนี้จอดรถได้5 คันลูกเมย์
จอดให้ดูเรียบร้อย โอ้
<laughs> ให้ดูว่าบ้านหลังนี้จอดรถได้5 คันพอดีเพื่อนบ้านทำบุญบ้านก็เลยให้มาจอดรถได้
ครับ แล้วติดถนนตรงหน้าด้วยนะเมย์เนี่ย
ติด ถนนข้างหน้าด้วยค่ะ
ติดถนนข้างหน้าจริงจริงๆแล้วบางทีทำโค้งขึ้นมาเป็นร้านค้าขายได้
ค้าขายได้ ค่ะ
ค้าขายร่ำรวยเลยอ่ะ
คือที่เรายังไม่ได้ทำข้างหน้าเราคิดว่าเกิดลูกค้าเขาทำธุรกิจเขาก็ทำออฟฟิศห้องกระจกตรงหน้านี้ได้
อื ม เนี่ยเมย์ดูสิข้างหน้าจอดรถได้ด้วย
<laughs>
2 คัน7 คัน
จอดรถได้7 คัน
7 คันเลย
ค่ะ เดี๋ยวพาชมข้างในเมลูก
เป็นร้านอาหารได้เลยนะเมย์เนี่ย
พาวนรอบบ้านกันเลยเนี่ย <laughs> เมลูก
หาวนรอบบ้าน
อันนี้ติดบ้านเพื่อนบ้านเราก็เลย ทำตรงนี้ให้เพื่อนบ้าน
อ๋อครับ
คือเพื่อนบ้านท่านอยู่นานแล้วแล้วท่านก็มีรั้วขึ้นมาเราก็เกรงใจ
ครับ ครับ
แต่เราก็จ่ายค่ารั้วให้ท่าน
อื
ครึ่งหนึ่งแล้วแต่เราก็ทำขึ้นมาตรงนี้กลัวว่าลูกบ้านเราจะไปตอกตะปูที่รั้วอะไรเงี้ย
ม อ๋อก็เราทำผนังไว้ให้เลย
เราก็ทำบัง ก็คือรั้ว2 ชั้น
ครับ
<laughs> รั้ว2 ชั้น เพื่อนบ้านก็บอก
แล้วก็ สำคัญคือปูกระเบื้องเรียบร้อย
เพื่อนบ้านบอกว่าเอ้ามีจ่ายตังค์ให้กันด้วยเหรอ
<laughs> เพื่อนบ้านตกใจ
<laughs> เพื่อนบ้านฝั่งนู้นตกใจเอ้า
มี ได้เงินคืนด้วย
ได้เงินค่ารั้วด้วยเหรอ บอกก็มีแต่ที่นี่นะที่ให้อะไรเงี้ย
คอนเซปต์เดิมนะเมย์ก็คือเดินรอบได้
ค่ะ
เดินรอบได้นะเมย์นี่ เดินเข้ามาครับแม่ โอ้
ค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าหน้าบ้าน <laughs> อันนี้
โอ้ ดู
มีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ทุกหลังค่ะ
พี่เหน่งแทงน้ำก็ยังมีลวดลาย
แทงน้ำก็มีลวดลาย
มี คือให้สีเดียวกับบ้านค่ะ
ครับ
ค่ะ
กลมกลืน
ค่ะกลมกลืนกับบ้านก็ให้ทุกหลังอะค่ะปั๊มน้ำแท้งน้ำเพียงแต่ละหลังเมื่อวานนี้อาจารย์บอกว่ามีทั้งระบบน้ำประปาหมู่บ้านและประปาภูมิภาคไม่ต้องและ
กลมกลืน ครับ
ถ้าอันไหนไม่ไหลอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไหล
เดินรอบ
นี่ก็ปลูกต้นไม้ให้
ปลูกไว้ให้
ต้นโมก ต้นนี้กว่าจะโตได้ขนาดนี้7 ปี
ครับ
สูง ต้นสูงสา
เขาเรียกว่าต้นอะไรครับแม่
ต้นโมกค่ะ
ต้นโมก
เวลาเรา เข้าออกดอกแล้วก็จะหอมมาก
ครับ
แล้วก็เอาไว้ใกล้ๆหน้าต่าง อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เทนเทนเท
อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในก่อน
น ห้องโถงก็ยาว7 เมตรค่ะ
อืมโอ้โห ห้องโถงยาว
ห้องโถงยาว7 เมตร ก็มีไฟ แบบนี้
ครับ
ค่ะนี่ไฟแบบนี้
อยู่สบายแล้วก็ต้องมีความปลอดภัยนะ
ค่ะ เหมือนเดิม
นี่ เหมือนเดิมนะครับผม
ไม่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ครับ
ค่ะ อันนี้ไซส์กลางก็คือ ที่ดิน80 ตารางวา
ครับ
อาคารก็140 ตารางเมตรแต่จอดรถได้5 คัน
5 คัน
ค่ะ
เหมาะทำร้านอาหารได้ข้างหน้าโอ้
ใช่ อันนี้ขายนะคะเปิดขาย
สุดยอดคือ เท่าไหร่ครับแม่ที่นี่
นี่ค่ะมีห้องน้ำน้องเมย์ลูก
นี่ โอ้โหคอนเซปต์เดิม
นี่
สวยๆนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่ง
เบื้องก็แบบว่า
ใบเมเปิ้ล
อ่า
ช่วงฤดูใบไม้ร่วง
ก็ตอนเราไปแคนาดาไปหาป้าป้าเราก็
ครับ
มันสวยดีนะเอามาวางกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ชอบ ห้องน้ำยาว3 เมตร 80
กว้างมาก
<laughs> เราก็เผื่อลูกค้าจะทำอ่างอาบน้ำอะค่ะ
อ่างเล็กๆได้ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เลี้ยงลูกได้
ค่ะ
อาบน้ำเด็กสบายเลย
<laughs>
ใช่ไหม
กระเบื้องเย็น
กระเบื้องเย็นๆเลย มันมีข้อดีนะผมว่ามันมีข้อดีนะใช่ไหมแม่คือกระเบื้องเนี่ยมันกันความร้อนด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสีทานี่ก็ไม่ค่อยกันเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นกระเบื้องนี่มันกันความร้อนเข้ามาได้
ใช่ค่ะ มันห้องน้ำมันต้องกระเบื้องสุดเลยว่าความชื้น
ครับ อืม
พอบางที่เขาแปะแค่นี้แล้วข้างบนต่อไปมันก็จะพองเพราะว่าความชื้นมันเกิดขึ้น
ครับ
โดยภาพรวมเขาถึงต้องมีช่องแสงบางบ้านไม่ยอมเปิดช่องแสงห้องน้ำก็จะชื้นทั้งวันทำให้ขึ้นราไว
อืม ครับ
ช่องแสงนี้ต้องเปิดเพื่อให้ระบายความร้อนและความชื้นออกบางคนไม่เข้าใจปิดเพื่อความปลอดภัยซึ่งเราก็ใส่เหล็กดัดไว้ให้แล้ว
อืม นี่แม่ใส่เหล็กดัดไว้แล้ว
ค่ะใส่เหล็กดัด
มีแสงแต่ว่ายังมี
ค่ะ
ความปลอดภัยอยู่
ค่ะ
เป็นช่องกลัวคนอันนี้ได้
ค่ะก็ใส่
อยู่ไปเราก็สบายใจ
ค่ะ อันนี้ห้องที่หนึ่ง อันนี้ห้องที่สองค่ะ
อืม
ห้องที่สอง
ห้องที่สอง
ค่ะ
สี กระเบื้องนี่สวยมากเลย
สีลายหินอ่อน
ฮะ
ค่ะ บ้านนี้จะทำห้องโถงยาว
ครับ
ห้องโถงยาว8 เมตร
ถือว่าเป็นบ้านที่ลึกมากนะเมย์มองไปตั้งไกลนู่นข้างหน้ามาถึงข้างหลังยาวเท่าไหร่ครับแม่
<laughs> ใช่ค่ะ ยาวตัวอาคารยาวประมาณ15 เมตรค่ะตัวอาคาร
โอ้
อันนี้ห้องน้ำห้องโถงค่ะ
ดูข้างนอกดูเหมือนไม่ค่อยใหญ่
นี่ ใช่ใช่ พอดูโอ้โหนี่หรูมากนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เราก็นึกถึงอเมซอน
เป็นเหมือน
เอาไปกินกาแฟข้างในนี้
เออเออเออกินครับ
เห็นใบกระเบื้องลายใบไม้แล้วนึกถึงอเมซอน <laughs> เลยก็ถาม
ใหญ่โตอ่ะสวย
ค่ะ ก็ห้องน้ำยาว3 เมตร 80
ครับ
ค่ะ อันนี้ตู้นี้ก็เก็บ นะคะ
อืม
นี่ได้ อันนี้ก็เก็บ
เก็บได้
ได้เหมือนกัน
หลังนี้ยังพร้อมนะ FC ใครที่สนใจ
พร้อมค่ะ 80 ตารางวา มาดูห้องครัวค่ะ
นี่
อันนี้จะแนวแบบสไตล์เด็กคนรุ่นใหม่จะชอบสไตล์แบบนี้ค่ะ
ฮะ ครับ
คลาสสิกขรึมหน่อยแล้วก็เลย
ขรึมขรึม
อันนี้สั่งอ่างมันอ่างเป็นของประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ
ค่ะ
นี่
แล้วก็
ปลอดภัย
ไอตัวเนี้ยเขาจะมีไอตัวข้างล่างเนี่ยพิเศษ
ครับ
ก็คือ มันจะมีสายอะไรของเขาเยอะแยะหมดเลยทำ
อืม
ค่ะไอตรงนี้ก็จะเป็นแก๊สเตาแก๊สที่ฝังลงไป
เตาแก๊สวาง
จะเป็นเตาแก๊สแบบใช้แก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าก็ได้ก็จะฝังแล้วมันก็จะสนิทตรงเนี้ย
ครับ ครับ อันนี้คือ
ถ้าทุกหลังจะเป็นโบอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่หลังเนี้ยจะไว้
รอไว้ ใช่
สำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่เขาอยากได้
ครับ
ระบบแก๊สไฟฟ้าที่เป็นสีโทนนี้
คือเขาจะไม่ค่อยทำกับข้าวเท่าไหร่
อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
หลังๆนะ
อ่า
ก็เวฟอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ห้อง
ก็เลย
โทนสีก็คือโทนแบบวัยรุ่นวัยรุ่น
ครัวก็ยังติดกระเบื้องหมด
ใช่ค่ะสไตล์เอาใจวัยรุ่นหน่อยนึง
ใช่วัยรุ่น
ก็เหมือนเดิมแต่ละห้องเราก็จะมีตัวกันชนไว้ให้
ฮะ กันชน
เวลาเปิดมามันกระแทกมันอะไรก็จะมีตัวนี้ช่วย safe ก็คือตัวเนี้ยตัวมือจับลูกบิดมันจะไปกระแทกผนัง
ครับ
เราก็เลยทำ safe ไว้ให้ตรงนี้
เย็นนะเย็นนี่แล้วก็ห้องนี้จะไม่ร้อนเพราะว่ากระเบื้องมันจะกันความร้อน
เย็นค่ะ ใช่ค่ะ
นะเมย์
ค่ะ
ตัวเนี้ยแดดมาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะกันความร้อน
ค่ะ ค่ะ
ห้องนี้ก็จะกันความร้อนให้ห้องฝั่งนี้ด้วยกันหลายชั้น
ใช่ อะไรชั้น อันนี้เวลาซุกหลังอ่ะจะสังเกตที่แม่นกทำอ่ะ ตรงแก๊สเนี่ยจะทึบ
ครับ
พอเช็ดล้างได้แต่พอตรงที่ล้างจานเราจะต้องมีหน้าต่างเปิดระบายลมเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
เราก็ต้องสังเกตดูตอน
ให้
ค่ะ เราจะได้ไม่ร้อน
ถ้วย ใช่ใช่
ตรงนั้น อันนี้จริงๆแล้วว่ามันราคามันต้องอยู่ประมาณ3.4
สวย
ล้านเกือบ3.5 ล้าน
ครับ
ก็เราก็พิเศษช่วงปลายปีและใกล้เทศกาลปีใหม่ก็คือ 3.2 ล้าน
ปิด 3.2 ล้าน
3.2 ล้านนี่ก็มีแถมแอร์ให้
ครับ
ค่าโอน
อืม
ข้างนอกนั้นต่อเติมไปอีก170,000ก็ไม่ได้คิดเลย
โอ
ที่ปูกระเบื้อ้งทั้งลานทั้งเททั้งหมด
ครับ
ก็ไม่ได้คิดค่ะก็เหมือนบ้านหลังนี้ก็ได้แถมไปตกประมาณ400,000 บาท
คุ้มสุดคุ้ม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งห้องเล็กๆห้องเล็ก
ห้องเล็กๆค่ะสำหรับบางทีต้องทำงานต้องมีคอมต้องอะไร
ๆครับ เป็นออฟฟิศ
ค่ะเป็นเพราะจะได้
อืม
ทำงานได้สะดวกไม่มีใครมารบกวน
ครับ
ค่ะ
พออยู่ตรงนี้เย็นเพราะว่า กำแพง
ค่ะก็เหมือนบ้านนี้ก็เท่ากับเหมือนบ้าน3ห้องนอนนะคะ
กระเบื้องมันกัน ครับ
ค่ะแต่ห้องนี้ก็จะทำเล็กๆนิดนึง
อ๋อนี่ อันนี้เป็น ใช้กระเบื้องเลยเหรอแม่
คือเวลาเราถูบ้าน ส่วนมากเขาจะใช้เป็น บัว PVC
ครับ
แล้วติดกาวยิงกาวแล้วก็แปะอันนี้พอนานๆไปเขาก็ยุ่ยหรือว่าเด้งออกมาแต่อันเนี้ยเวลาเราถูบ้านปุ๊บผ้าถูก็จะเช็ดข้างๆไปด้วยเอี่ยมเลย
นั่น นานๆไปจะหลุด ครับ
ค่ะก็คือแข็งแรงไปเลย
แข็งแรง
ค่ะแข็งแรงไปเลยทีเดียว
อันนี้เป็นกระเบื้องนะ FC เป็นกระเบื้อง
<laughs> กระเบื้องพื้นนี่แหละค่ะ
กระเบื้องพื้นมาติดใส่
เราไปตัดขึ้น
ถ้าเป็นบางที่เขาเอาง่ายๆก็คือซื้อบัว มาติดเลยติดกาว
ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมทุกห้องก็จะมีเบเกอร์สำหรับติดแอร์แล้วก็จุ๊บทีวีเหมือนเดิม
อืม อืม
เหมือนเดิม
เผื่อไว้ให้
เผื่อไว้ให้
นี่
ทุกห้องเหมือนเดิม
ห้อง
ก็คือที่ตะวันตก
ครับ
ก็จะเป็นตู้เป็นทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อ๋อไปอย่างนี้
ค่ะ ค่ะก็จะทำอย่างนี้เหมือนเดิม
สวย หลังคาสูง
3.50 เมตรค่ะ
ดูเมย์ดูได้เลย FC เนี่ย
คือพี่เหน่งอะสูง170กว่า
คือที่เราทำสูงเพราะว่าเราเข้ามามันจะโปร่งสบายไม่อึดอัดค่ะ
ครับ
ไม่อึดอัด ค่ะ
โครงการที่อำนาจที่เขาทำนะ เขาจะสูงไม่สูงมากนะประมาณอยู่กลางๆมั้ง
ส่วนมากก็จะ2 เมตรหน่อยๆเลยประตูไปนิดนึง
ครับเลย 2 เมตรไปนิดเดียว
ค่ะ
มันจะเขาเรียกว่าทำให้ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยอะ
จะบอกวิธีดูบ้านลูกเหน่งดูนะ
ครับแม่
ถ้าเราไปซื้อบ้าน เราจะรู้ว่าบ้านสูงหรือบ้านต่ำอ่ะเราดูฝ้าดูชายคาบ้าน
อืม
ว่าห่างจากขอบหน้าต่างแค่ไหน
ครับ
เห็นไหมคะฝั่งนู้น ก็คือบ้านเขาจะต้องสูง3.50 เมตรขึ้นไปคืออย่างนั้นเลย
อืม
แต่ถ้าชายคาเขาจะมาชนขอบหน้าต่างมินๆก็แสดงว่าบ้านเขาทำฝ้าสูงแค่2 เมตรกว่า
อืม
ค่ะวิธีการไปดูบ้านคือมองภายนอกเราจะรู้ step ภายในทันที
ครับ
ตรงนั้น ค่ะ แต่ก็บางคนเขาก็ไม่ได้ขี้เหนียวบางคนเขาบอกว่าประหยัดแอร์ถ้ามันสูงมันเปลืองแอร์แต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่เปิดแอร์เราก็ทำสูงโปร่งมันก็โอเค
มันก็เย็นอยู่
ใช่มันก็เย็น ก็เลยตั้งแต่ระดับพื้นไปถึงฝ้าชั้นกลางเราก็จะสูง3.50
สูง
เมตร
สูงมากเมนูดิ
ใช่
เมนูนะสูงมาก
สูงทุกหลังเลย
นี่คือ ดูบ้านแม่นกเกือบทุกหลังอะ ทุกหลังแล้วแม่นกจะทำเป็นสูงเลย
ค่ะไม่ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่คือวัสดุอุปกรณ์ราคาเกรด A เดียวกันหมด
ครับ
เกรดพรีเมียมเหมือนกันหมดคือไม่ใช่ว่าพอไซส์เล็กแล้วจะเอาราคาถูกมาอะไรไม่ใช่
อื
ค่ะ
ม
อันนี้ก็กระเบื้องก็420 บาท
เออ
ตารางเมตรละ400 กว่าบาท
ด้านข้างก็เป็นกระเบื้องด้วย แถมทุกอย่างแถมให้
แถมทุกอย่าง
FC ทุกอย่างแถมให้ลูกค้าทุกอย่างเลย
<laughs> แถมให้ทุกอย่าง
แต่หลังเนี้ย เด็ดเด็ดมากก็คือ ข้างหน้านะเมย์
<laughs> ค้าขายได้ค่ะค้าขายได้
ค้าขายได้
เพราะว่าพี่อะชอบบ้านที่ค้าขายได้ด้วย
ใช่ถ้าพี่ซื้อพี่ก็จะมองว่าเอ๊ะ
<laughs> ค่ะ
ทำเพิ่มกว่าอยู่ได้ไหม
อืม
ข้างหน้าบริเวณจอดรถได้5 คัน คือจากถ้าจอดแค่คันเดียวแล้วก็ทำขายของใน แล้วตรงเนี้ยคือเขาเรียกว่าในเมืองพิษณุโลกแหละ ในเมืองพิษณุโลก
อยู่หลังหน้าถนนติดถนน
ครับ ขับไปหา วัดใหญ่นี่แค่4 นาที
ใช่ <laughs> ใช่อยู่ใกล้วัดใหญ่มาก
แค่4 นาทีนะ ไปหาวัดใหญ่น่ะ
<laughs> ใกล้นิดเดียว
ใครมาซื้อแล้วมาเปิดร้านขายรถยังได้เลย
ก็เหมือนเดิมเนี่ยก็แอบ
รถมือสอง
<laughs> แต่งอย่างนี้เหมือนเดิม
แอบแต่งให้เขาใช่ไหมครับแม่
แอบแต่ง <laughs> แอบแต่งให้เขาเหมือนเดิม ไปแล้วก็มี ให้เหมือนเดิม เผื่อลูกค้าอยากจะต่อเติมทำอะไรแล้วก็ทำหลังคาทำอะไรให้ได้
ครับต่อเติม ครับ
นะแต่
ซ้ำไม่หนำนะทำบ้านหลังเล็กๆข้างหน้าได้อีก
ใช่ค่ะ
นี่
ทำได้อีก
ข้างหน้า
ทำได้อีก
เพราะว่าพื้นก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะปูให้หมดเลย
อืม หมดแล้ว
ค่ะ
ร้านอาหารมาต้องมาละ
<laughs> ต้องมาเนี่ยก็ปูกระเบื้องปูหินทรายให้หมดรอบบ้านเหมือนกัน <laughs> เหมือนเดิมนิ้วเดียว
สแตนเลสเหมือนเดิมนิ้วเดียวนี่
<laughs> นิ้วเดียวเหมือนเดิมเม
สำหรับคนแก่อยู่บ้านนิ้วเดียวได้นะครับผม
<laughs>
คนแก่บางที อยู่คนเดียวเนี่ยเดินได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาดด้วยเพราะว่าเช็ดนิดเดียวก็สะอาดละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ข้างหน้าก็ติดหมดเลยค่ะเนี่ยหน้าถนน นี่ช้างเชือกใหญ่ เห็นไหมนี่ช้างเชือกใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อครับผมแม่
<laughs> ช้างเชือกใหญ่
ช้างนี่ก็ช้าง
อันนี้แปะหมดเลยค่ะหินทราย เนี่ย แปะหมดเลย
ช้าง
ไปเดี๋ยวเราไปเอาบุญกันต่อที่วัดอรัญญิก <laughs>
ติดถนน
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 พี่เหน่งจะเห็นหมู่บ้านไหนที่ปลูกกระเบื้อง
<laughs> ปูหมดเลย <laughs> ปู
อ๋อ
นะเมื่อวานเมย์อยากทานผัดไทยแล้วเมย์ไม่ได้ทานวันนี้เมย์ได้ทานผัดไทย
โอ้โห
ค่ะเมื่อวานนี้ไปริมน่านสองแควจะสั่งผัดไทยเขาบอกหมดวันนี้เมย์มีบุญได้ทานเลยลูก
พอดีเลย
<laughs> ผัดไทย
ไม่เดี๋ยวของป้าของลิง อ๋อได้
จ้ะ
แล้วก็พี่นี้แล้วก็ถึงลุงค่ะ
ถึงน้องเมย์ก่อนค่ะ ให้คิวเมย์ก่อนเลย
น้ำนะครับโอเคครับ
เป็นบะหมี่แห้งหนึ่งถ้วยจ้า
ครับผมได้เลย โอเคครับผมชิมก่อนเลยนะครับเพราะว่าปรุงไปแล้ว
แล้วก็ของ
ท่าน ตะเกียบอยู่ตรงไหนล่ะคะ
แม่
บะหมี่แห้งค่ะบะหมี่แห้งของใครคะบะหมี่แห้ง
ของน้องค่ะ
ของเมย์นี่แหละน่าละ
จะบอกว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านอยากได้บุญค่ะท่าน
ผัดไทยก็น่าทานนะคะก๋วยเตี๋ยวก็น่าทานเอ๊ะหรือว่าเมหิว
พี่น้องน้อยขอน้ำขุกขิกนิดเดียวอะค่ะ
นี่มาแล้วผัดไทย
แต่ที่แน่ๆคือซาลาเปาป้านุกหมดไวมาก
เอา สาธุค่ะนิดเดียวค่ะให้มันขุกขิกขุกขิก สาธุขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะนี่ไทยเมื่อวานหมดวันนี้ได้กินผัดไทยเลย
แล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรอ่ะพริกป่นอย่างเดียวเลยอ่ะอร่อยแล้วค่ะ อร่อยที่น้ำเนาะเนาะ
ของเมนกนะครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่ค่ะ ลูกเน่งทานอะไรลูก
เอาเป็นบะหมี่
ครับบะหมี่ครับโอเคได้ถ้วยสุดท้ายพอดี
บะหมี่ค่ะ
โอ้โห
สุดท้ายพอดีนะ
<laughs> ลูกถ้วยสุดท้ายได้เมียสวย
นี่คนสวยคนสวยอยู่นี่
ถ้วยสุดท้ายได้เมียสวย
มาตบท้ายพอดีเลย
อร่อยมาก
คุณนุ้มมีแกงอีกแล้วลูกเมีย
อืม ป้าผัดแบบรสชาติ นัวมาก
พิษณุโลกรสชาติพิษณุโลก
อืม อร่อยอะเผ็ดพอดี
เมื่อวานเมย์ไม่ได้ทาน
วันนี้ได้ทาน
เขาบอกว่าหมดพอดีเลยร้านก๋วยเตี๋ยวริมน่านเมื่อวานนะคะ อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงอะไรอะค่ะพริกป่นอย่างเดียวเลย เมย์มีเนี่ยเหรอ
ค่ะ
โอ้ยข้าวก็สุดยอดแล้ว
น่าจะเป็นบะหมี่ต้มยำ
เว้ย
บะหมี่ที่วัดอรัญญิก
พี่จ๋า พี่จ๋าอยากได้กากหมูอ่ะ
ได้ยินแต่ชื่อนะแต่วันนี้ได้มา
ได้ครับผม
ที่วัดจริง
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยู่นี่แหละไม่อยู่ที่หนู
ๆอืมอร่อย
เดี๋ยวต้มยำ ค่าน้ำค่าไฟเจ้าค่ะ จ้ะเจ้าค่ะ
อนุโมทนาบุญกฐินไม่ได้มาไม่เห็นมาวันนี้ล่ะ
มัน เยอะมากเลยเจ้าค่ะ
เดี๋ยว ไปหลายที่นะ
เยอะมากเจ้าค่ะ
ไปปีหน้าค่อยมาก็ได้แบ่งมาวัดโน้นวัดนี่บ้าง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เขาแหล่เก่งมากแหล่จนคนเอาตังค์ไปปักให้ในต้นผ้าป่าเยอะเลย
อ๋อ
เจ้าค่ะ
นี่ต้องให้มาแหล่ที่นี่บ้าง
เจ้าค่ะ
ทอดในสวนนั่นน่ะ
ในสวนนู่นนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องไปถ่ายเจ้าค่ะ
ต้นไม้เอ้ยต้นในนั้น
ค่ะ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะไปถ่ายเจ้าค่ะ
คูณนะ คูณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังโรงพัก
สาธุเจ้าค่ะ
แต่เรามาเอาแล้วมาเพาะอ่ะมันไม่ได้
อะไรเจ้าค่ะ
เม็ดมัน
อ๋อ
เขาบอกว่ามัน เขาทำพันธุ์มันไม่ให้มันเพาะได้
เขาบีบขึ้นมาแล้วเขาก็เหมือนทำให้มัน ไม่แตก
สีขาวนะ
เจ้าค่ะ
ก็เลย
เอามาเพิ่มไหมเจ้าค่ะ จะได้เอามาให้ มันจะมีชมพู สีชมพูยาวเป็นเมตรเลยค่ะดอก
อันนี้เป็นสีขาวเนาะ
ชมพูเหลืองสวยมากเจ้าค่ะ
อันนั้นยังไม่มีมั้ง
เดี๋ยวเอามาให้เจ้าค่ะ จะได้สั่งเขาต้นละ4,000แต่ว่าออกดอกมาเลยนะคะ
อ๋อ
สาธุเจ้าค่ะ
อนุโมทนาบุญ
เดี๋ยวเวลามาแล้วเขาเอาลงตรงไหน เดี๋ยวให้ไปถามท่านนั้นนะเจ้าค่ะ สาธุ
ที่สวนน่ะ